อ่ะเชิญเข้ามาด้านในเลยนะครับอ่าเข้ามาแล้วนะครับกดหนึ่งทักทายกันเข้ามาหรือไม่ก็อ่ากดชื่อเล่นคุณเข้ามาก็ได้นะครับผมจะได้อ่านคอมเมนต์คุณคุณตอกคุณตอกเกอร์ กดติดตามนะปรบมือ เอ้า <laughs> กดผิดอีกแล้ว อ้าวปรบมือนะครับนี่เห็นไหมมันมีลูกเล่นในเครื่องตัวนี้ก็ยังมีเอฟเฟกต์นะครับสิบเอฟเฟกต์นี่สิบอันสีเขียวเนี่ยสีเขียวนี่คือเอฟเฟกต์ทั้งหมดเลยนะครับ ให้ดูด้านล่างนะครับ เออ <laughs> เห็นไหม แค่คุณมีเครื่องนี้คุณก็สามารถที่จะไลฟ์สดแบบแบบมีสีสันได้แล้วนะครับดึงดูดคนได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ อ่ะต่อไปนะครับถ้าเกิดว่า เราอยากเล่นเอฟเฟกต์กับคนดูนะครับแล้วเอฟเฟกต์ในเครื่องนี้มันมีน้อยเกินไปนี่ผมจะบอกให้เอฟเฟกต์ในเครื่องนี้นะครับมันมีทั้งหมดสิบอัน สีเขียวๆนี้นะครับเห็นไหมที่เป็นสีเขียวๆนี่คือเอฟเฟกต์หมดเลย นี่อันนี้ก็เอฟเฟกต์ เห็นไหมกดตัวนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์เสียงตัวนี้อ่าถ้ากดตัวนี้นะครับ เป็นเสียงปรบมือนะครับตัวนี้ นะ <laughs> เห็นไหมเฉพาะในเครื่องนี้ก็ก็สิบอันแล้วนะครับอ่ะทีนี้ มีขายไหมครับสายพวกนี้ สายพวกนี้นะครับมี มันจะมีแถมไปให้เลยสองเส้นนะครับแต่คุณจะได้เป็นเส้นสีดำนะ <laughs> เพราะว่าเส้นสีแดงเนี่ยผมเอามาจากเครื่องนี้นะครับผมซื้อมาสองเครื่องนี่ ผมซื้อมาสองเครื่องเนี่ยมันมาจากเครื่องนี้เครื่องนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยเครื่องเครื่องใหญ่นะครับ อ่ะ อ่า คุณจะได้สายนี้ไปนะครับแล้วก็ได้สายชาร์จ จริงๆมันมีอุปกรณ์แถมให้อยู่ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูแล้วกันนะครับจะได้รู้ว่าจะได้อะไรไปบ้างนะครับราคาที่คุณจ่ายไปเนี่ยคุณได้อะไรไปบ้างนะครับผมบอกเลยนะถ้าคุณซื้อวันนี้คุณได้ราคาดีมากนะครับวันหน้านะครับผมจะเอามาขายเองผมจะไม่ตั้งราคานี้นะครับเพราะผมรู้ว่า ไอ้ตัวเนี้ย ขายราคานี้ไม่ได้ขายราคาเนี่ยที่คุณเห็นอยู่ในตะกร้าเนี่ยขายไม่ได้นะครับผมจะอัพราคาขึ้นไปอีกนะ ผมจะเขียนหัวข้อเองเขียนประโยชน์ของมันเองแล้วก็ออกมาทำคลิปเองออกมาไลฟ์เองเพราะว่าผมไม่ค่อยเห็นใครนะครับที่จะออกมาไลฟ์ไม่ค่อยเห็นเลยนะที่จะออกมาไลฟ์แบบ ทำมอนิเตอร์แบบนี้ให้เห็นน่ะนะครับในไลฟ์หรือว่าทำคลิปให้เห็นน่ะนะครับไม่ค่อยมีนะ ผมจะทำเองแล้วก็ผมก็จะอัพราคาขึ้นไปเพราะฉะนั้นใครที่สั่งซื้อวันนี้นะครับคุณจะได้ราคาพิเศษมากโอเคไหมปรบมือหน่อยใครจะสั่งซื้อนะครับ คุณจะได้ราคาพิเศษมากค่าในหน้าที่ผมได้คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่จากเครื่องตัวนี้สมมติว่าเครื่องตัวนี้สองร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยผมจะได้ค่านายหน้ายี่สิบเก้าบาทนะครับเห็นไหม สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าผมเอามาถ่ายรูปเองนะครับเขียนแคปชั่นเองขายเองลงเองนะครับผมจับราคาขึ้นไปอีกสองเท่านะครับจาก สองร้อยเก้าสิบเก้า อาจจะเป็น หกร้อยเก้าสิบ อ่าประมาณนี้นะครับวันนี้ถ้าใครซื้อวันนี้ได้ราคาพิเศษนะครับ กดเอฟเฟกต์ ทุกเอฟเฟกต์ให้ดูหน่อย โอเคได้เลยขอบคุณที่กดแชร์นะครับคุณวันคุณวัน <laughs> ขอโทษด้วยนะครับที่พูดชื่อผิด อ่าเดี๋ยวกดเอฟเฟกต์ให้ดูทุกอันโอเคเปล่าในเครื่องนี้เอฟเฟกต์อ่ะกดสีเขียวก่อนนะ อันนี้คืออ่าไล่ไปแถวแรกก่อนนะอันนี้แถวที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่
Awesome!
ห้า โอ้ยเสียบหู หก เจ็ด แปด เก้า ตบท้ายด้วยเสียงปรบมือนะครับสิบเอฟเฟกต์ อ่า ดีมากถูกมากใช่ครับถูกมากคุ้มมากถ้าใคร จริงๆเครื่องมือตัวนี้มันสามารถทำทำรายได้ให้เราได้นะถ้าเราซื้อไปแล้วก็เอามาทำไลฟ์ทำคลิปวิดีโอเนี่ยมันดึงดูดคนได้นะครับมันเรียกความสนใจได้เยอะเลยแล้วเมื่อเรียกความสนใจจากคนได้นะครับคนดูแล้วคนสนุกมันมีลูกเล่นอะไรหลายอย่างเนี่ยเราเรียกคนดูเข้ามาได้แสดงว่าเงินก็กำลังวิ่งเข้าเข้ามาหาเราด้วยนะครับ อ่า มีเสียงไลฟ์โค้ดไหมอ๋อไม่มี <laughs> เดี๋ยวก็กินน้ำก่อนเจอคอมเมนต์นี้อ้อ ไม่ธรรมดานะเนี่ย ขอบคุณที่ติดตามโอ้วันนี้ทำไมกดติดตามเยอะปรบมือให้หน่อยเร็ววันนี้คนกดติดตามเยอะมากเลยนะครับแล้วก็คนกดแชร์เยอะมากแปลกมากเลยนะคุณเห็นเคยเห็นฉากหลังนี้ไหม นี่นี่เครื่องตัวนี้นะครับกล่องที่คุณจะได้ไปมันจะเป็นกล่องแบบนี้กล่องใส่ของมันผมบอกเลย นี่ กล่องใส่เครื่องตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยกล่องมันออกแบบมาไม่สวยเลยผมพูดตรงๆ ถ้าผมออกแบบมาผมจะออกแบบเป็นสีดำแล้วก็เครื่องตัวนี้สีอ่า มันออกแบบไม่สวยพูดจริงๆนะครับดูด้านหน้าด้านหลัง คุณดูเครื่องมันดิโคตรหรู คุณดูเครื่องข้างในโคตรหรูทำไมไม่เอาเครื่องตัวนี้ ออกมา ติดตรงนี้นี่ ออกมาใส่ตรงนี้แทนเป็นรูปเครื่องตัวนี้เลยเป็นรูปเครื่องมิกเซอร์ ผมว่ามันน่าจะดึงดูดมากกว่า ไม่เป็นไม่เป็น จะต้องให้คนขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาสอนเนี่ย <laughs> อ่ะ โอเคขอกินน้ำก่อนเขย่าน้ำไม่เสร็จไม่ได้กินนะเมื่อกี้เนี่ย